สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในรายการของสุวรรณภูมิโชว์ในวันนี้นะคะ ยอมรับว่าไม่เหมือนที่อื่นๆเลยนะคะ คือว่าขณะนี้ดิฉันได้มาที่ topsportcentrum ซึ่งอยู่ใน Almere ไม่ไกลจากบ้านดิฉันเลย แค่ทางแยกเอ่อสี่แยกแค่แยกเดียวแค่นั้นค่ะก็ถึงแล้วค่ะ เป็นสถานที่แข่งขันในหลายๆอย่างนะคะ และโดยเฉพาะวันนี้เป็นการแข่งขันมวยไทย ที่พิเศษและเฉพาะยิ่งกว่านั้นอีกก็คือนะคะจัดเฉพาะสำหรับนักมวยไทยซึ่งมาแข่งขันกับชาวฮอลแลนด์นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นนักมวยชนชาติอื่นๆก็ได้ค่ะมีหลายคู่เลยนะคะ คู่เอกหรือคู่สำคัญนะคะ มีหลายคู่ด้วยกันดิฉันได้ทราบว่ามีนักมวยไทยนะคะ ที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยเดินทางมาพร้อมกับคณะสี่คนด้วยกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมศรีเมืองสิงห์สวนเงินครับ หัวหน้าค่ายมวยแก้วสำริดวันนี้ก็พานักมวยไทยเนี่ยมาชกที่ฮอลแลนด์ ก็มียอดแสนไกลอนุวัฒน์โบวี่และก็ไซโยกครับ ก็วันนี้ก็คิดว่าเด็กนักมวยทุกคนร่างร่างกายดีทุกคนครับ พร้อมจะเอาชัยชนะกลับบ้านครับ ก็มาวันนี้ก็มาในนามผู้นำทีม แล้วก็เป็นตัวแทนของสมาคมมวยกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยครับ มาดูความพร้อมของเด็กๆด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับผมพันตำรวจโท suthat พุ่มพันธ์ม่วงครับ เป็นตำรวจที่ชลบุรีนะครับ แต่มีบทบาทหน้าที่หนึ่งเป็นหัวหน้าค่ายของไทรโยคพุ่มพันธ์ม่วงครับ มาวันนี้ก็คือ มาดูการชกของไทรโยคพุ่มพันธ์ม่วง ที่จะชกในวันนี้ครับ แล้วก็เพิ่งมาถึงเมื่อเช้าก็พรุ่งนี้ก็กลับเลยครับ
สวัสดีครับผมอนุวัฒน์แก้วสำเร็จครับ ก็วันนี้ดีใจมากครับที่ได้มาชกมวยที่ฮอลแลนด์เป็นหลายครั้งแล้วครับ แล้วก็ก็ผมก็อยากจะเอาชัยชนะนี้ไปฝากคนไทยแล้วก็อยากให้คนไทยช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจอนุวัฒน์ด้วยครับ แล้วก็ผมมีรายการต่อครับที่อังกฤษครับที่มีโปสเตอร์ด้วยครับ คือตอนนี้โปรแกรมผมยาวเลยครับ ก็ผมดีใจมากครับที่ว่าสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยครับ ขอบคุณมาก
นี่คือโบรชัวร์นะคะในการแข่งขันวันนี้ซึ่งเกี่ยวกับคู่มวยไทยนะคะกับคู่แข่งขันค่ะนะคะและอีกด้านหนึ่งนะคะ
Yes. I'm the doctor.
You're the doctor?
Are they ready for me? I'm there for uh,
ค่ะก็คร่าวๆนะคะ
down the block.
ในการจัดรายการมวยในครั้งนี้นะ คะโดย slamm ซึ่งถ้าท่านสนใจนะคะ
Where the sign is doctor. It's on this hallway.
ก็เข้าไปได้ที่
I'm trying to.
slamm dot N L นะคะ
Uh, and then afterwards,
แล้วก็ใน การ ที่ดิฉัน
if I, it only takes one minute.
ได้เข้ามาแล้วก็ได้
But somebody who speaks English with them would be nice.
มาสัมภาษณ์
Oh, sorry.
Jimmy?
Can I be with you on the camera for one second? <laughs> Yes.
Who are you?
<laughs> I'm the doctor.
Wie bent u?
Ik ben de dokter.
Doctor for the boxers. Ah, okay, leuk. อ่าค่ะคุณหมอค่ะมาช่วยดูแลค่ะดิฉันอยากจะขอขอบคุณนะคะนักเรียนของดิฉันที่มาเรียนภาษาไทยแล้วเขาได้บอกข่าวว่าจะมีการชกมวยนะคะที่เมือง Almere ที่นี่และด้วยความช่วยเหลือของเขานะคะดิฉันก็ได้มีอภิสิทธิ์นะคะได้มีกระดาษข้อมือตรงนี้ซึ่งจะเดินผ่านทางที่เขาห้ามให้บุคคลภายนอกเข้าได้มาสัมภาษณ์ใกล้ๆคณะทุกคนเลยนะคะค่ะเขาชื่อ Roy van der Wal นะคะซึ่งอยู่ที่ mixfight dot N L นะคะคือว่า mixfight เนี่ยเขาจะมีคนที่จัดตั้งขึ้นมาสามคนและคุณ Roy นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะแล้วก็มีเพื่อนหรือว่านักเรียนอีกหนึ่งคนนะคะซึ่งเขาก็ได้มาเรียนภาษาไทยด้วยกันเดินทางไกลเลยค่ะจากเฮงกาโลหรือว่าจากเอนสเคเดแล้วก็ตั้งใจเรียนมากเลยนะคะเพราะว่าเขาชอบชกมวยไทยชอบไปเมืองไทยแล้วก็เลยอยากเรียนภาษาไทยเขาชื่อเดอะมักซ์วีเกนโฮสค่ะขอขอบคุณผ่านทางนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับผมยอดแสนไกลแฟร์เท็คครับแล้วก็ในผมมาที่ฮอลแลนด์นี้ตื่นเต้นมากครับที่จะได้มาต่อยที่ฮอลแลนด์ครั้งที่สองแล้วก็คิดว่าไฟต์นี้เต็มที่ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะเอาชัยชนะกลับไปฝากที่เมืองไทยด้วยครับได้แชมป์
ค่ะ มามาครั้งที่สองนี่เอ่อแล้วไม่ทราบว่าวิธีการจัดเอ่อการแข่งขันมวยไทยที่นี่เขาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับก็ take care ดีแล้วก็มีบางอย่างที่ปรับเปลี่ยนของมวยไทยด้วยครับ
ทางด้านไหนคะ
ทางด้านพี่เลี้ยงแล้วก็ศอกครับแล้วก็กติกาแต่เป็นกติกาที่ไม่ครบครับ
ไม่ครบหมายถึงเขา
เอ่อ อ๋อครั้งนี้อ่าเป็นกติกามวยไทยเลยครับ
อ๋อจริงๆเลยใช่ไหมคะเราสามารถที่จะใช้
ทุกอย่างได้ครับ
เอ่อ อ๋อค่ะก็ดีค่ะขอให้โชคดีนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ยอดแสนไกลนี่มันชื่อเพราะมากเลย <laughs> เป็นฉายาใช่ไหมคะค่ะมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่คะคณะ
อ๋อมาถึง
เช้ายี่หกเอ้ยเที่ยงยี่หก
เช้า เที่ยงนะ
เที่ยงยี่หก
เที่ยงยี่สิบหกครับ
วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าก็สามวันใช่ไหมคะประมาณนั้น
ครับ ครับครับผมครับ
แล้วสามวันที่ผ่านมาทำอะไรบ้างคะ
ก็อยู่โรงแรมแล้วก็ไปซ้อมมวยนิดหน่อย
วิ่ง
ที่เมืองไหนคะ
ที่อันอัสซัม
อาจจะดำ
อัมสเตอร์ดัม
อัมสเตอร์ดัมและที่นี่ที่เมือง
ครับผม
Almere ค่ะเคยมาที่นี่ไหมคะ
ก็ปีที่แล้วก็มาต่อยครั้งหนึ่งครับปีนี้ก็มาสองครั้งครับ
ที่ ที่เดิมนี่ไหมคะที่
ครับที่เดิมครับ
ค่ะแล้วชนะหรือแพ้คะตอนนั้น
ชนะ เค โอ ครับแต่
แล้วไม่ทราบว่าคาดหวังการชกมวยวันนี้เป็นยังไงคะ
ก็ห้าสิบห้าสิบครับ
มาจากที่ไหนคะ
อ๋อ มาจากเอ่อลอนดอนครับที่อังกฤษแล้วก็ไปอยู่
ค่ะแล้วก็ที่ถ่ายภาพไปนี่เป็นช่างภาพเกี่ยวกับเรื่องมวยโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับเอ่อเว็บไซต์ชื่อเอ่อ my muay thai dot com จะเกี่ยวกับมวยไทยอย่างเดียวครับ เราจะมาถ่ายรูปแล้ว
ไปในหลายๆหลายๆประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทั่วโลกเลย
ทั่วยุโรปทั่วโลก
ใช่ครับ
อ๋อค่ะทำมานานหรือยังคะ
ก็ประมาณเกือบสี่ปีแล้วครับ
อ๋อทำไมถึงชอบถ่ายรูป
ก็
การแข่งขันมวยไทย
ชอบทั้งหมดเลยครับ เลยก็คิดว่ามันต้องรวมมาเป็นเว็บหน่อย
ค่ะภาพที่ถ่ายไปนี่ขายด้วยหรือเปล่าคะถ้าเผื่อใครสนใจ
ไม่ครับนี่แค่สำหรับเอ่อลงเว็บอย่างเดียวครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วปกติอยู่ที่ลอนดอน
ลอนดอนปกติอยู่ที่ซานฟรานซิสโกแต่ย้ายย้ายมาอยู่ที่ลอนดอนเกือบสองปีแล้วครับ
โอ้ อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วเราเออชอบไหมอังกฤษ
ก็ก็ดีครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะและดีใจที่เจอค่ะ
สวัสดีครับ